นี่นะคะ ความสุขของคนอยู่ต่างแดน โอ้เยอะมากเลยค่ะ ดอกเมเปิ้ลดอกหรือดอกกุ่มฝรั่ง เมื่อกี้เก็บกิ่งนี้ไปแล้วนะคะ อ๋อเจอดงเลยค่ะ เยอะมาก แต่คงไม่ปีน ไปข้างบนนะคะ สูง โอ้ยดอกเต็มเลยค่ะ ดีใจมาก ครั้งแรกนะคะ นี่นะคะ นี่นะ ดอกยังไม่ทันบานนะคะ แต่ขี้เกียจเดินมาอีกรอบนึงนะ โอ้ยเยอะเยอะเยอะมาก ดอกกำลังสวยเลยค่ะ นี่นะคะ ยังไม่ทันบานเลย เหมือนดอกกุ่มบ้านเรามาก แต่รสชาติจืดนะคะ กินดิบก็ได้หรือจะเอาไปดอง ใช้แทนดอกกุ่มบ้านเรามันถึงแม้จะไม่ขม แต่ก็อร่อย แล้วก็แทนกันได้นะคะ เยอะมาก โอ้ยแค่ตรงนี้ก็พอแล้วเนี่ย เยอะเยอะจริงๆค่ะ เอื้อมถึงสบาย มาค่ะ มาเก็บดอกกุ่มกันค่ะ ดอกกุ่มฝรั่งดอกหรือดอกเมเปิ้ลนะคะ นี่นะคะ ใครอยากได้มาปีนเอาเลยค่ะ สูงมาก โอ้ย โอ้ยน้ำเกี่ยว โอ้ย โอ้ย ไม่ค่อยชัดนะ นี่นะคะ ดอกกำลังตุมๆ ดอกกำลังสวยเลยค่ะ โอ้ยน้ำเกี่ยว แค่นี้นะคะ